ชวบสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยคนพิสัยบ้านเฮาครับ <coughs> โอ้เสียงอูอีจักหน่อย ต้มซุปกระดูกหมูจ้า จะทำคือต้มเหมือนต้มเล้งนะครับ บ่เปื่อยปานใดดอกมันเปลืองแก๊ส เอาพอได้กลิ่นได้ต้ม ได้เห็นกระดูกนัวๆ เล้งจะเล้งอ่ะเล้งก็เล้ง เอา น้ำซุปน้ำซุป ครับ เอา หลายเลย โชว์โชว์โชว์ โอ้ย มันจะแซ่บ แล้วก็จะบีบมะนาวจ้า อ่ะ ยังไม่ทันได้เห็นมะนาว บีบมะนาวนะจ้าบีบมะนาวไปเลย โอ้บักนาวสะใจมาก หน่วยใหญ่ๆ ขอชมๆ ลองดู ต้นหอมจ้ะโรยไป ใส่พริกผงสักหน่อยนะครับ เล้งของเรา เล้งก็เล้งจ้ะ แล้วก็มีผัดผักนะครับมีผัดผักจ้า <coughs> เอาข้าวสวยร้อนๆ กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง พอได้มีแฮง คนบอกนาวสักหน่อย เด็ดส้ม ฮ้อนๆพี่น้อง เอ๊ะเล็งไว้ชิ้นหนึ่งสินะ เลือกตอนไว้อีก ชิ้นน้อยก่อนชิ้นน้อย แผ่นกระดูกให้กันมึง ออกก็เยอะไปอยู่ ซุปเข้มข้น ขออภัย แซ่บเด้อ น้ำซุปส้มพอดี โอ้ย แซ่บ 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 ขอใช้มือเลย เอาพอดีได้ครับ ยังบ่เปื่อยปานใด แซ่บแซ่บ หิว หิว น้ำซุปแซ่บ ขออภัย เอา โอ้ หิวเนาะ ถ้าเอาไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงนี่จะร่อนๆ ออกพอดี เอาผักนำแน่ ผัก โอ้ ความสุขจงมีแก่เจ้า แวบ สำบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ มา เอามากินข้าวนะครับ วันนี้มีหม่ำเนาะ หม่ำหมูอบจ้า แซ่บๆ นะครับ โลละ 160 จ้า ของแซ่บของดีเมืองพลพิสัยนะครับ สั่งได้เด้อ แล้วก็อันนี้ตำนะครับ เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะครับ เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ทำเองจ้า แล้วก็ผักแกล้มจ้า นี่ บักเขือ 3 หน่วยโล <laughs> 3 หน่วย 20 บาทนะครับ มาแต่ตลาดนัดอยู่บ้านโคกเจริญนะครับ ตำแจ่วก็เป็นนะพี่น้อง ตำแจ่วก็แซ่บ นี่ เอา ตำแจ่วก็แซ่บ มาบ้านนี้กินข้าวเจ้า หอมหอม รสชาติกลมกล่อม มันมันมัน ต้องอบเอานะครับ ได้บ่ต้องใส่น้ำมัน แซ่บ ถ้าเขาขายนี่อันละ 20 บาทนะครับ สามอัน 50 เนาะ แต่ว่าโลหนึ่งนี่มันได้เกินนั่นอยู่แล้วนะครับ ได้หลายกว่า ถือว่าโลละ 160 บ่แพงพี่น้อง ไม่อยากกินส้ม เอาไว้หลายมื้อ อันนี้เพิ่งมาใหม่ๆ บ่ส้มปานใด <laughs> มะเขือหน่วยงามไปเลยครับ เอามาตั้งโชว์ก่อน <coughs> หม่ำ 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 <coughs> ใส่ตับใส่ม้ามเยอะๆ บ่ายกว่าแล้วล่ะ แจ่วก็แซ่บ <coughs> แจ่วกะเฮ็ดขายอยู่ด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ได้ลงโปรโมท เพราะว่าลูกค้าเก่าสั่งก็เลยเฮ็ดนะครับ แซ่บ แซ่บ โอ้ <coughs> แซ่บมาก เอาจวดก่อนเนาะ อ้าว ไตปลาจ้า ไตปลาแซ่บๆ จ้า กินกับข้าวปุ้นครับ มา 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 จั่วๆ ยั่วๆ โอ้ เขากิน อันนี้กินข้าวบ่ายด้วยนี่ ทำธุระหลายอย่างจ้า เพิ่งจะว่างได้กินตอนบ่าย โอ้ เนื้อปลาเน้นๆ เลยนี่ นี่นะครับ ชนชน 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 แซ่บ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ ข้าวปุ้นน่ะ บ้านเขาเนี่ยเส้นใหญ่ดี เหนียวๆ นุ่มๆ ปุ้นเป็นตับเป็นตับ เออ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเส้นหมัก แป้งหมักนะจ๊ะ บ้านเฮาเนี่ย มันจะกินข้าวปุ้นแซ่บ จากเนื้อปลาทูซะอีก อยากให้แบบว่าเข้มข้น เน้นๆ เยอะๆ แซ่บ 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 แซ่บจังฮู้ อ๋อ นี่คือการกิน เอา ต้องลาไปก่อนแล้ว จะหมดละ จวดๆ จ้า